สวัสดีครับผม กล้าทีเคนะครับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ ส่องไกลครับทีเด็ดส่องไกลแล้วก็ ส่องไกลสตอรี่นะครับอยู่กันเหมือนเช่นเคยวันนี้วันเสาร์ที่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ บอกกันเลยว่าวันนี้วันเสาร์นี้หลังหกโมงเย็นนะครับคลิปนี้ลงก็ประมาณสักห้าหกโมงพอดี ย้ำกันเลยว่าหลังหกโมงเย็นนะครับใคร อยากใช้เครื่องดื่มที่เพิ่มอัตราความสุขในเวลาสั้น รีบซื้อนะครับเดี๋ยวเขาจะไม่ขายหกโมงเครื่องดื่มที่เติมอัตราความสุขในระยะเวลาอันสั้นเขาจะไม่ขายนะครับรีบซื้อนะฮะไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้ยุยงให้ต้องการหาเครื่องดื่มอะไรบางอย่างดื่มนะครับแต่เขาไม่ขายครับพรุ่งนี้เลือกตั้งกันนะฮะ <laughs> ผมก็ว่าคงต้องมีแล้วล่ะเพราะว่าอากาศร้อนมากผมอยู่บุรีรัมย์ครับผมมาดูฟุตบอลเด็กแล้วก็เมื่อวานนี้ฉลองแชมป์บุรีรัมย์ในสมัยที่แปดครับก็เลยเอาซะหน่อยครับก็มาอยู่เป็นส่วนหนึ่ง ในวันนี้ที่บุรีรัมย์แล้วก็เดี๋ยวกลับพรุ่งนี้แล้วนะครับก็ มาพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันวันนี้วันเสาร์นะครับมีฟุตบอลแข่งก็ ก็ไม่น้อยนะครับถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันแข่งกันเยอะอยู่แต่ผมขอแค่โฟกัสแค่ ไม่กี่รายการพอนะครับซึ่งจะมีหลักๆก็คือ พรีเมียร์ลีกครับบุนเดสลีกาเยอรมัน แล้วก็เดี๋ยวแถมให้นิดหน่อยกับศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษซึ่ง เริ่มแล้วฮะเป็นเกมแรกเพลย์ออฟเอาทีมเดียวเลื่อนชั้นตามเบอร์ลี่แล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดขึ้นไปเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งแข่งขันรอบแรกที่อันดับน้อยกว่าเนี่ยก็จะไปเยือนก่อนนะครับแล้วก็จะกลับมาเล่นในบ้านในสัปดาห์ต่อไปซึ่งวันนี้เนี่ยพูดถึงเลยกันเป็นเกมระหว่างซันเดอร์แลนด์พบกับลูตันทาวน์ลูตันเนี่ยอันดับสามคือมันตามเชฟฟิลด์ไม่ทันก็เลยต้องยอมแพ้เอาอันดับสามก่อนส่วนซันเดอร์แลนด์ครับก็เฉือนๆมาได้อันดับหกนะครับแต่ถือว่าเป็นสองทีมที่น่าสนใจนะครับก็เอาตามทรงเอาตามเนื้อผ้าเนี่ยมีประสบนักเตะที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอยู่เล่นในทั้งสองทีมนะเกลฮาร์สหรือจะเป็น ของฝั่ง ทีม ลูตันเนี่ยมีอยู่สองคนแต่ผมจำชื่อไม่ได้แต่มีอยู่ผมเคยเห็นอยู่นะครับแล้วก็ ก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องของนักเตะชื่อชั้นเนี่ยมันไม่ค่อนข้างจะไม่ห่างกันมากแถม head to head เนี่ยมันก็สนใจอยู่ผมว่าเกมเนี้ยซันเดอร์แลนด์จะสู้ได้นะแล้วมีโอกาสลุ้นได้ถึงการชนะอะไรก็ตามแต่แม้ว่าต้องเตะเกมก็ตามผมว่าเกมนี้ผมเชียร์ซันเดอร์แลนด์นะครับน่าจะสนุกกว่านะครับนั่นคือคือเกม The Championship ในรอบ Play-off เดี๋ยวอีกวันหนึ่งก็จะเป็นเป็นคิวของ Coventry กับกับ Middlesbrough ของ Michael Carrick เขานะครับอ่ะไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบ้างครับเตะสามทุ่มเตะก่อนใครเลยนั่นคือผมขอหยิบมาคู่เดียวจริงๆวันนี้มีแมนยูเจอวูฟนะมีหลายทีมแต่ผมขอยกมาคู่เดียวคือเกมระหว่าง เซาท์แฮมป์ตันนะครับจะ พบกับฟูแล่มนั่นเองคือเกมนี้มันสำคัญที่ในแง่ของฟูแล่มก็ชิวๆแต่เซาแฮมป์ตันเนี่ยถ้าพวกเขาไม่สามแต้มคือจบเลยจบเส้นทางการไป เล่นต่อในลีกสูงสุดนะก็คือในลีกสูงสุดปีหน้าเนี่ยจะไม่มีเซาแฮมป์ตันถ้าเกมนี้ไม่สามแต้มและกลับกันถ้าเกิดฟอเรสต์เก็บสามแต้มได้นะครับหรือพรุ่งนี้เนี่ยเอเวอร์ตันมีหนึ่งแต้มเนี่ยก็ เซาตกอยู่ดีแต่ต้องช่วยตัวเองก่อนด้วยการเก็บสามแต้มเกมนี้เจอฟูแล่มนะครับสถิติที่บอกมาเนี่ยคือว่าน่าสนใจคือ เซาแฮมป์ตันเนี่ยเขามีสถิติที่ดีในการเจอฟูแล่มนะครับเช่น การ ลงเล่นมาที่ผ่านมาในบ้านที่เซนต์แมรี่หรือว่าเดอะเดลเก่าเนี่ย ก็แทบจะไม่แพ้ฟูแล่มในบ้านตัวเองส่วนใหญ่ ชนะด้วยซ้ำนะครับแพ้เพียงแค่เกมเดียวเลย แสดงว่า ไม่ธรรมดานะครับคือสถิติมันโอเคอะแล้วก็ภาพรวมเนี่ยเวลาเซาเจอฟูแล่มในบ้านเซายิงเยอะเซาชอบยิงนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่มันพอดุลได้อยู่แต่ที่ผ่านมาปีนี้เซาแพ้ไปแล้วยี่สิบสามเกมแพ้คาบ้านเพียบแถมเลกแรกเจอฟูแล่มก็แพ้ฟูแล่มไป หนึ่งสอง คือแบบ เละ เละมากนะครับ แถมตอนนี้ครับผู้เล่นที่ทำประตูได้มากสุดของทางฝั่งเซาเนี่ยคือเจมส์พราวส์ทำไปแปดลูกเอง ยิงทั้งฤดูกาลแม่งสามสิบห้าเกมยิงไปสามสิบเอ็ดลูกยิงน้อยจัดยิงเบาหวิวเลย ยิงน้อยมากครับยิงน้อยกว่าจำนวนเกมที่ลงเล่นเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดแปด เองซึ่งมันก็ มันน้อยไปอ่ะกับการเป็นทีมที่ในเล่นในพรีเมียร์ลีกอ่ะนะครับก็ถือว่าหนักหน่อยส่วนฟูแล่มเนี่ยก็ผู้เล่นหลักๆยังอยู่กันครบนะครับแต่คือโอเคแหละมันมีขาดอยู่บ้างในแง่ของ ไออันเดสเปเรล่าทิมเรียมหรือจะเป็นคนอื่นเนี่ยมันลงไม่ได้อะแต่คือภาพรวมทีมยังแข็งอยู่นะครับก็มีทั้งเอ่อคาร์ลอสวินิซิอุสแฮร์รี่วิลสันนะฮะพร้อมลงสนามอยู่แล้วกวนนี้แก่งแล้วก็เล่นดีพักหลังด้วยนะครับเพราะว่าเกมนี้เซาจะต้องตกชั้นเป็นทีมแรกของพรีเมียร์ลีกครับจะไม่ชนะฟูแล่มนะฮะผมว่าเกมนี้จบแบบนี้ อาจจะเป็น เสมอกันหรือว่าฟูแล่มเฉือนนะครับแต่ก็ที่แน่คือเซาไม่น่ามีปัญญาพอชนะนะครับแย่มากครับอาปิดท้ายที่ฟุตบอลเยอรมันหน่อยครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นสองโบรุสเซียเจอกันก็คือโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักเจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์มีข่าวสะสะสะเทือนใจคือจูดเบลลิงแฮมจะไปมาดริดแล้วนะครับซึ่งข่าวที่ออกมาจากฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยออกมาสิบข่าวมักจะถูกสักเก้าแล้วดังนั้นเนี่ยการนี้ออกมายืนยันว่าจูดไปมาดริดเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้สูง ก็งานนี้ครับผมเชื่อว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจผู้เล่นพอสมควรครับแถมอันดับตารางคะแนนเนี่ย ก็ยังเบียดกับบาเยิร์นอยู่นะซึ่งบาเยิร์นเนี่ยเขาเตะก่อนด้วย เตะก่อน บาเยิร์นเตะก่อนเจอชาวเก้ซึ่งคงจะไม่เหนือบ่ากว่าแรงชาวเก้แม่งปีนี้โคตรแย่ก็คิดว่าเกมนี้ ดอร์ทมุนด์จะกดดันตัวเองเยอะครับทั้งเรื่องในทีมทั้งเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็เรื่องของโปรแกรมของไอ้เจ้าบาเยิร์นแม่งเตะก่อนเตะตั้งแต่หัวค่ำอ่ะแล้วเราเตะคู่หลังสุดอ่ะมันก็อาจจะมีผลต่อเรื่องของอุ้ยบาเยิร์นแม่งทำแต้มทิ้งห่างเลยนะครับก็ผมว่าเกมนี้ดอร์ทมุนด์จะเหนื่อยไม่ว่าฟอร์มที่ผ่านมาจะดีก็ตามแต่ผมว่าแอบปันใจไปให้โบรุสเซียดอร์ทเอ่อมิเชนกลัดบักนะครับอ่ะประมาณนี้ฮะก็ผมมาอยู่ในบรรยากาศของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอากาศ ร้อนสลับฝนตกคาดเดายากมากแต่อย่างน้อยที่สุดคืออากาศที่นี่สะอาด ไม่ค่อยมี ไอ พี เอ็ม เท่าไหร่นะครับก็โอเค ทำใจได้นะครับก็ยังไงก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันเหมือนเดิมครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาว่ากันใหม่นะครับกับอีกหนึ่งวันของฟุตบอลในยุโรปจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาฝากกันจริงๆมันมีบอลคืนนี้มันมีบอลบอลไทยด้วยนะมีไทยเจอเมียนมาสองทุ่มแต่ผมว่าคิดว่าคู่นี้มัน มันเวลามันค่อนข้างหมิ่นเหม่ผมขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วกันแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดทันนะถ้าเกิดทันผมขอเชียร์ไทยแล้วกันไทยน่าจะสามารถเอาชนะได้ไม่ยากเย็นนะครับเมียนมาไม่ได้แข็งแรงอย่างที่คิดเนาะผมว่าทีมที่แข็งแกร่งกว่าอินโดด้วยซ้ำ ผมเชียร์ เมียนมานะครับไอ้เชียร์ไทยนะครับตอนนี้คิดว่าบรรดาผู้เล่นเกมรุกของไทยทั้งอาทิตย์พลคีรีลมนะครับทั้งเอ่อโฟแบร์อะไรเงี้ยน่าจะมาแล้วก็ เทียศักดิ์เผยพิมายแล้วก็สุดหน้าดาวยิงวัยสิบเจ็ดปีอย่าง รัชกรบุรพาน่าจะยิงผมว่าดูแล้ว ตรงนี้ชนะชัวร์เชียร์ไทยได้เลยครับอ่ะโอเคประมาณนี้ครับสวัสดีครับ